สาระน่ารู้ Cooler Master
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแดนกรุงและบ้านทุ่งแดนไกลแฟนๆ Cooler Master ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสาระของ power supply กันนะครับ อย่างที่เราเห็นว่า power supply เนี่ย ถ้าเราเรียนรู้กันอยู่ก็คือเราจะมี power supply generation ก็คือตัวเนี้ยเป็น ATX 2.5 ตัว ATX 2.5 เนี่ยก็คือ power supply มาตรฐาน ไอ้คำว่า ATX 2.5 นี่กำหนดโดยใครก็กำหนดโดย Intel ที่ Intel บอกว่าเอ้ย PC คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการใช้กำลังไฟเนี่ย มันอยู่ในระดับเลเวลไหน ทีนี้ตัว ATX 2.5 เนี่ยมันก็คือเป็น gen เก่า บวกกับตอนนี้ที่การ์ดจอที่เป็นGPU gen ใหม่ที่ต้องการกำลังไฟมากขึ้นในการทำงาน ทาง Intel จึงได้ออกตัว ATX 3.0 ซึ่ง ATX 3.0 เนี่ยก็จะมีพอร์ต 12 PHW ก็จะเป็นพอร์ต PCIe 5.0 ซึ่งพอร์ต PCIe 5.0 เนี่ยก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับตัวการ์ดจอ เดี๋ยวนี้พอร์ตการ์ดจอจะไม่ใช่ตัว 6 pin 2 พอร์ตหรือ 8 pin 2 พอร์ตอีกต่อไปละ จะเป็นพอร์ตเดียวเลย ซึ่งไอพอร์ตตัวนั้นแหละ คือสาระสำคัญ การ์ดจอในแต่ละรุ่นจะระบุการใช้กำลังไฟนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น 30 3060 แล้วกัน 3060 จะกินไฟดูดไฟโดยเฉพาะเลยนะครับที่ตัวการ์ดจอเนี่ยอยากให้การ์ดจอเนี่ยการ์ดจอจะสำรองไฟจาก power supply เนี่ยไว้เลยไว้ที่ 300 วัตต์ 3070 อาจอยู่ที่ 420 วัตต์ แล้วก็ต้อง 3080 ขึ้นไปเนี่ยจะจองกำลังไฟไว้ที่ 600 วัตต์เลย นั่นหมายความว่าแล้วในระหว่างการ์ดจอกับตัว power supply จะคุยกันยังไง มันถึงต้องคุยกันผ่านตัวพอร์ต PCI Express 5.0 ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี pin อยู่ 4 หัว ตรงพอร์ตไฟจะมีหัว pin อยู่ 4 หัว ซึ่งหัว pin ตรงนี้จะเป็นตัวที่ส่งข้อมูลระหว่างตัวการ์ดจอที่เสียบอยู่ อย่างเช่น เราบอกว่าเฮ้ยเราใช้ 3080 หรือ 3090 ซึ่งต้องการกำลังไฟตั้งแต่ 600 วัตต์นะครับ ประมาณ 600 วัตต์นะฮะ ซึ่ง 600 วัตต์เนี่ย ตัว power supply เองเนี่ย ถ้าเราใช้ตัว 850 วัตต์เนี่ย แล้วตัวการ์ดจอต้องการ 600 วัตต์เนี่ย เราจะเหลือกำลังไฟอยู่แค่ 250 วัตต์เอง ข้อดีของมันก็คือการที่ power supply ได้รู้จักกับตัวการ์ดจอโดยตรงเนี่ย มันสามารถทำให้การ์ดจอเนี่ยสามารถใช้ประสิทธิภาพของการจ่ายไฟเนี่ยได้อย่างเต็มที่ สามารถปั่น frame rate หรือว่าทำให้ภาพหรือว่าการใช้งานประสิทธิภาพของการ์ดจอเนี่ยไม่ตกเลย ในอดีตที่เป็น ATX 2.5 เนี่ยเราจะจ่ายไฟเนี่ยเข้าไปในระบบผ่านเมนบอร์ดผ่านการประมวลผลของเมนบอร์ด CPU อะไรก็แล้วแต่นะครับ BIOS จะควบคุมการจ่ายไฟไปที่การ์ดจอ ซึ่งเวลาการ์ดจอเกิดเฟรมนั้นหรือว่าต้องการ boost performance ขึ้นมาเนี่ยต้องสื่อสารไปผ่านหลาย ๆ อุปกรณ์ แต่เมื่อมีตัว PCI Express 5.0 มาแล้วเนี่ยการ์ดจอสามารถดึงกำลังไฟจาก power supply ได้โดยตรงเลย โดยไม่จำเป็นต้องผ่านคำสั่งของเมนบอร์ดหรือ CPU ไม่ต้องผ่านอุปกรณ์หลายอย่าง นั่นหมายความว่าการตอบสนองนะครับหรือความเสถียรในการของ performance ของการ์ดจอเนี่ยจะดีขึ้นถ้าท่านใช้ตัว ATX 3.0 ยังไม่พอ ATX 3.0 ออกมาได้ประมาณปีครึ่งเกือบ 2 ปี ใครที่ประกอบคอมใหม่ในช่วง 2 ปีนี้ก็อาจจะเลือกใช้นะครับตัวที่เป็น ATX 3.0 บวกกับตัวการ์ดจอ gen ใหม่ไปเลย แต่บางคน บอกว่าใช้สเปคคอมเก่าอยู่นะครับ power supply เก่าอยู่แค่ต้องการอัปเกรดตัวการ์ดจอตัวใหม่ บางทีอ่ะการจะเปลี่ยน power supply ด้วยเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในแผนยังใช้หัวแปลงธรรมดา ก็คือตัวการ์ดจอเองเนี่ยจะให้หัวแปลงมาเป็นแบบหัวแปลง pin นะครับจาก PCI Express 5.0 เนี่ยเป็นออกมาเป็น PCIe ธรรมดา ซึ่งคุณก็จะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ของคำสั่งในการสำรองไฟ หรือว่าการจัดการไฟระหว่างตัวการ์ดจอและก็ตัว power supply ได้โดยตรง ยังหนำซ้ำ 4070 Super หรือว่า Super Series RTX Super Series ที่ออกมาตอนนี้เป็น ATX 3.1 แล้วนะครับ ซึ่งถูก recommend โดย Intel นะฮะ Intel บอกว่าตัว Super เนี่ยก็กินไฟขึ้นไปมากอีก ผมถามว่า 600 วัตต์ ใช่ สูงสุดมันจ่าย 600 วัตต์ แต่ตอนที่มันกระชากขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่ 600 วัตต์นะครับ มันสูงกว่านั้น สูงกว่านั้นมาก ขั้วที่ต่ออาจเกิดการละลายหรือว่าการช็อตได้ เพราะฉะนั้นตัว Intel เองจึงได้ออกพอร์ตใหม่มาก็คือเป็น ATX 3.1 ใครที่กำลังจะประกอบ CPU หรือว่าประกอบคอมใหม่ที่เป็น Intel Gen ใหม่ก็ตามหรือว่า AMD ก็ตามนะครับ ผมแนะนำ Generation ใหม่ของ CPU ก็ควรมองหาตัว Power Supply ด้วยที่เป็น Gen 3.1 นะครับ บวกกับการ์ดจอตัวที่เป็น 40 Super รวมถึง RTX Series 50 นะครับ RTX 50 ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ก็จะเป็นพอร์ตไฟมาตรฐานใหม่ที่รองรับ Power Supply ATX 3.1 แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ณเวลานี้ก็สามารถมองหา Power Supply ที่เป็น 3.1 ได้แล้ว เพื่อในอนาคตจะได้อัปเกรดการ์ดจอตัวซีรีส์ใหม่ที่เป็น RTX 550 ได้ ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมีbudget ในกระเป๋า หรือว่ามองอนาคตของตัว PC คอมพิวเตอร์ของท่านยังไงนะครับ ว่าจะจัดการบริหารจัดการกับมันยังไง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ ใครที่มองหา power supply ATX 3.0 ดีๆเนี่ยก็คือผมขอแนะนำนี้ครับ GX3 Go ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเรือธงของโมเดลของทาง Cooler Master ที่โฟกัสในส่วนของ ATX 3.0 ราคาประหยัดจับต้องได้คุณภาพดีนะครับ All Japan Cap ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ Cooler ตั้งใจทำมาเนี่ยเพื่อรองรับตัวการ์ดจอ ATX 3.0 จริง ๆ รวมถึง power supply รุ่นอื่นๆนะครับที่จะออกมารองรับตัวการ์ดจอซีรีส์ใหม่เร็วๆนี้นะครับผมถือว่าตัวซีรีส์ RTX 40 Super เนี่ยถือว่าเป็น gen ใหม่แล้วสำหรับพอร์ตไฟ เพราะ Super เนี่ยสามารถรองรับ 3.1 ได้แล้ว ใครที่มองหาอนาคตก็มองหา power supply ระดับที่เป็น ATX 3.0 ขึ้นไปเลยก็แล้วกัน 3.1 อาจจะยังไม่ออกมาเร็วๆนี้ แต่ 3.0 เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงแล้วสำหรับตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ผ่าน YouTube Channel แล้วก็ Facebook ทาง Cooler Master ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สาระน่ารู้ Cooler Master